เลี้ยงม้าเลี้ยงวัวอยู่บนดอยบนเขา กินน้ำที่ไหน น้ำที่วัวลงมากินก็เป็นลำธารแบบนี้เลย ธรรมชาติใสๆ สวัสดีครับ ผม Worawich ในวันนี้ผมก็มาดูม้าและวัวนะครับ เจอม้าอยู่2ตัว ส่วนวัวเนี่ยอยู่ข้างล่างนู่นเลย ในวันนี้ไม่ได้พาไปดูวัวนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ดูไปแล้ว หลายครั้งนะครับ คือผมไปดูนั่นแหละนะครับ แต่ว่าไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ บางคนจะเบื่อแล้วนะครับ ไว้นานๆสักหน่อยก่อนค่อยไปถ่ายอีกทีหนึ่ง โดยในคลิปนี้ก็คือผมจะพาทุกคนไปดูว่า ม้าและวัวที่อยู่ตรงนี้มันกินน้ำที่ไหนกันแน่นะครับ เดี๋ยวพาไปดู หลังเขานี้ก็จะมีม้าอยู่แค่2ตัว ส่วนอีก ที่เหลือ3ตัวจะอยู่ตรงแถวแถวบ้านเกิดล้าง ช่วงนี้เนี่ยความแห้งแล้งก็เริ่มมาแล้วนี่ พวกหญ้าลูซี่อะไรก็แห้งหมดแล้ว ก็เหลืออยู่เขียวๆเป็นบางใบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขับมอเตอร์ไซค์ของผม ลงไป ตรงนี้ก่อนนะครับ ลงไปตรงกระต๊อบตรงนี้ก่อน ฝั่งนู้นก็เกษตรชาวบ้านเนี่ยตรงเนี้ย ส่วนถ้าถัดจากนี้ไปก็จะเป็นป่าใหญ่เลย เป็นเขตป่าแล้วนะครับ ถัดจากไอ้ยอดเขาลูกนี้ไป ป่าใหญ่ ไปจนแม่สอดนู่นเลย แล้วก็ถัดจากตรงนี้ไปนะครับ ก็เป็นป่าละ ป่าใหญ่นะ เราดูจากตรงนี้ไปจนแถวไร่ของบ้านธงชัยบนตรงนู้นนะ เราดูแค่นี้ เอ้ย นี่ใกล้ๆแป๊บเดียวถึง ไม่ใช่นะครับ พอเราไปเดินนะมันแบบว่า ขึ้นเขาลงห้วยหลายเขามากเลยนะครับ เราดูแค่นี้เหมือนกับว่ามีแค่เขาสองเขานะครับ แต่ไปจริงๆอ่ะมีเยอะ เดินเป็นวันนะครับ จากนี่ไปนู่น ดูใกล้ๆแค่นี้ ส่วนในวัวนะครับ วัวกินน้ำที่ไหนก็คือกินในห้วยเลย ในห้วยนี้เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้ยังมองไม่ค่อยเห็น ผมก็ลงจากบนสันเขาตรงนั้นนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาจนถึงตรงนี้ ผมก็จะขับรถไปเรื่อยๆว่าจะไปถึงไหน ส่วนที่ที่วัวจะกินน้ำนะครับ ก็คือตรงนี้จะมีสันเขาสันหนึ่งแล้วก็ไปมีห้วยหนึ่งแล้วก็ไปห้วยที่สองนะครับ จะอยู่เนี่ยใต้เขาไอ้เขียวๆลูกนี้นะครับ ไม่ใช่ลูกนู้นนะ ลูกนี้ เนี่ยมันจะมีห้วยหนึ่งอยู่เนี่ยตรงนี้ อธิบายไม่ค่อยถูก ส่วนข้างล่างนู้นอ่ะก็ มีไอ้ ห้วยหนึ่งเป็น อีกลำธารหนึ่งนะครับ ที่มันจะใหญ่กว่าลำธารนี้ลำธารที่วัวกินวัวพวกผมกินเนี่ยมันก็ไปบรรจบกับ ลำธารข้างล่างลึกๆตรงนี้มันก็ลึกอยู่แต่ลึกไม่เท่าตรงนี้ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวขับรถไปนู่นก่อนว่าจะไปถึงไหนกันแน่ เมื่อกี้ที่ผมถ่ายล่าสุดอะอยู่ตรงนู้นนะครับเราก็ลงมาตรงกระต๊อบ ผมก็ลุยป่ามาเลยชันๆแบบนี้แต่ว่ารถผมนี่เจ๋งอยู่ละมาได้อยู่ละมาจนถึงตรงนี้เลย มาตามเส้นทางแคบๆนี้ เส้นทางวัวเลยนะตรงนี้ไม่มีแบบ ทางให้รถมา แต่ว่าผมก็มา ส่วนตอนที่ผมเปิดคลิปเนี่ยอยู่บนสันเขาตรงนี้ที่มีม้า2ตัว เนี่ยรถก็มาตามเส้นทางแบบนี้ อย่าพลาดนะถ้าแบบนี้พลาดก็คือนู่น ข้างล่างป่านู่นเลย หลังจากนี้ก็จะแบบว่า ถ่ายต่อเนื่องยาวๆเลยละกันนะครับทุกคนจะได้เห็นว่าวัวไปกินน้ำยังไง เนี่ยตรงนี้วัวก็ออกมาตรงนี้เลย เวลาที่วัว กินหญ้าบนเขาแล้วแบบ โอ้ยหิวน้ำจังเลยนะครับวัวก็จะไปตามเส้นทางนี้ นี่คือวัวเดินนะ วัวเดินจนแบบว่าเป็น ทางแบบนี้เลย เนี่ยถ้าวัวไม่เดินมันจะรกสุดๆเลย วัวเดินเกือบทุกวันนะครับช่วงนี้เพราะว่า แดดแรง อาจจะ2วันครั้งนะครับแต่ถ้าเป็นช่วง หน้าร้อนอ่ะ มีนาเมษาทุกวันนะครับไปกินน้ำทุกวัน ผมก็จะถ่ายแบบ ไม่หยุดเลยละกันทุกคนจะได้เห็นว่าระยะทางมันไกลหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยถ้าไปตรงนี้ลงข้างล่างมันจะชันมากเลย แต่พอเรา เลี้ยวไปตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีห้วยห้วยหนึ่งอยู่ข้างล่างนี้ มี ตาน้ำต้นน้ำเล็กๆนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างชันวัวไม่เดิน วัวไม่ลงไป เนี่ยตรงนี้ก็จะเข้ามา ในป่าละ เริ่มเป็นป่าละตรงนี้ ไม่มีหญ้าให้วัวกินละ ก็จะมีพวกหญ้าไม้กวาดนิดหน่อยแค่นั้น เนี่ยเป็นเส้นทางวัวนะอันนี้ บางคนจะเอ๊ะเป็นเส้นทางคนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ วัวเดินจนเป็นเส้นทางเลย วัวนี่โคตรเก่งนะครับ เนี่ยพวกไผ่นี่เยอะสุดๆเพราะว่าในแต่ละปีอ่ะ ไม่มีคนที่จะมาหาหน่อไม้ถึงแถวนี้ เพราะมันไกลจากบ้านมากเลย แล้วก็หน้าฝนเนี่ยรถเนี่ยมาใกล้ไม่ได้นะครับรถนี่อยู่ไกลมากเดินนี่โอ้โหเป็นชั่วโมง ถ้าสมมุติว่าอยู่ใกล้ๆไม่เหลือแล้วนะครับ อยู่ในป่าไกลก็เลย เป็นกอเป็นกอที่ใหญ่เยอะขนาดนี้แต่ละปีนี่ ขึ้น10หน่อก็เหลือ10หน่อนะครับเหลือ10ไผ่10ต้นอะไรอย่างนี้เลย เนี่ยจะเริ่มเป็น ป่าดิบเขา ไม่ใช่เริ่มเป็นละป่าดิบเขาละ ติดตามเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆก็ไม่ค่อยไกลมากนะครับ แต่ถ้าคนไม่เคยเดินก็หอบได้เลย เนี่ยตอนไปอ่ะจะแบบลงอย่างเดียวแต่ตอนกลับอ่ะจะแบบ ขึ้นอย่างเดียว เนี่ยชันนะเนี่ย ชันไปข้างล่างเลยเนี่ย ที่ผมบอกว่ามีต้นน้ำอยู่เล็กๆก็คือข้างล่างนี้ มีต้นน้ำเล็กๆอยู่แต่ว่ามันชันทำให้วัวไม่กล้าลงไป พวกวัวเนี่ยถ้ามันไม่ถึงจะไม่ชันมากแต่ชันนิดนึงอ่ะวัวก็จะรู้ว่าไม่ปลอดภัยวัวก็จะไม่ลง เนี่ยในป่านี้ก็มองแทบจะ ไม่ค่อยเห็นไอ้แสงแดดละ เป็นเส้นทางอย่างนี้เลย เนี่ยตอนนี้เราก็ ข้ามไอ้หัวห้วยละหนึ่งหัวห้วยนะครับ จากเนี้ยเราก็ต้องไปไอ้ห้วยถัดไปเนี่ย น้ำก็ไม่แรงมากแต่ก็ไม่เบา ไม่แห้งนะทั้งปี เนี่ยถ้าคนแบบไม่เคยเข้าป่าเนี่ยเข้ามาแถวนี้คนเดียวเนี่ยอาจจะแบบ หวั่นๆแล้วนะครับว่าโอ้ย ทำไมมันเริ่มเงียบเริ่มน่ากลัวอะไรเงี้ย เริ่มทึบอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนเข้าประจำแบบผมเนี่ยโอ้ยสบายนะครับ อย่างกับว่าเดินอยู่บ้านเลยนะครับง่ายๆ พวกนกอะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มร้องเยอะขึ้นเยอะขึ้น เนี่ยเป็นเส้นทางเลยเนี่ย ก็คล้ายๆกับแถวในป่านะครับถ้าสมมุติว่าที่ไหนแบบว่าเราเจอเส้นทางแบบเนี้ยเราสันนิษฐานได้เลยว่า เป็นทางสัตว์ป่า แต่ถ้าแถวนี้ก็เป็นทางวัวนะครับ พวกรอยเท้าก็ยังมีอยู่เนี่ยบางคนจะเอ๊ะเป็นทางโคนหรือเปล่าเนี่ย ทางวัวเนี่ย รอยเท้าวัว เดิน ทุกวี่ทุกวันจนมันเป็นทางแบบนี้ ถ้าในช่วงหน้าฝนอะ วัวก็จะไม่ค่อยลงมากินน้ำเพราะว่ามันก็กินพวก ตามที่น้ำฝนขังแล้วก็ตาม มันก็ไม่ค่อยหิวน้ำนะครับเพราะเวลามันกินหญ้าเนี่ยพวกน้ำฝนติดอยู่ บนใบหญ้าเนี่ยมันก็ได้น้ำแล้ว เนี่ยไอ้ห้วยเล็กๆเมื่อกี้นะครับก็คือ ตรงนู้นแล้วก็ ไปข้างล่างนู้นเลย ส่วนห้วยที่วัวไปกินหญ้าก็คือจะเป็นห้วยทางฝั่งด้านนี้ไหลจากข้างบนลงมาแบบนี้ไปข้างล่างนู่นแล้วก็ไปบรรจบกับ ห้วยใหญ่นะครับ ที่มีลำธารที่ใหญ่กว่าแรงกว่า แต่ว่ามันก็ลึกลงไปอีก วัวก็เลยกินที่มันใกล้ที่สุดตรงนี้ มีแต่นกเล็กๆนะนกตัวใหญ่ไม่มี เช่นพวกนกเงือกอะไรพวกนี้ ไม่ได้ยินเสียงเลยหรืออาจจะเช้าๆอาจจะมีก็เป็นไปได้ เมื่อกี้เห็นนกตัวหนึ่งบินผ่านแวบๆถ่ายไม่ทัน เนี่ยเส้นทางก็แค่นี้นะครับเป็นเส้นทางวัว ไต่ตามภูเขาชันๆแบบนี้ หน้าฝนนี่ลื่นอยู่นะแต่หน้าฝนวัวก็จะไม่ค่อยได้มาละ แทบจะไม่มานะครับในหน้าฝน หน้าหนาวต้นหนาวอ่ะมันก็ที่ยังมีฝนหน่อยๆมันก็จะแทบจะไม่ลงมา แต่พอ เริ่มเข้าร้อนอ่ะ พวกหญ้าอะไรต่างๆแห้งนะครับถ้ามันกินหญ้าเนี่ยมันต้องกินน้ำด้วย ถ้าไม่กินน้ำเนี่ยมันจะแห้งเกิน ตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มจะได้ยินเสียงน้ำบ้างละ วบอยู่ใน ห้วยนะครับ เส้นทางไต่แบบนี้เลย ต้นไม้ก็สวยงามอยู่นะเนี่ย ใกล้ถึงละอีกนิดเดียว เย้ เห็นแล้ว นี่พวกขอนไม้ใหญ่ ล้มมาเป็นโอ้หลายสิบปีแล้ว เริ่มผุอะไรแบบนี้ละ ถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่เลย เดินมา จากตรงที่ผมจอดรถมาประมาณ9นาทีนะครับมาจนถึงลำธารนี้ เดินแบบไม่ช้าไม่เร็ว แบบเดินเรื่อยๆนี่ เนี่ยพวกวัวเนี่ยเวลามามันก็แบบ มากันเป็นฝูงนะครับมันจะได้แบบปลอดภัย ไม่อันตราย มันก็มากินน้ำแถวนี้ ก่อนหน้านี้พ่อก็มา ขุดเอากั้นๆนะครับให้ มีที่ให้วัวได้กินน้ำ น้ำใสวิ่งเลยนะ ลำธารไม่ใหญ่ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เมื่อก่อนหน้านี้นานมาละปี2ปีละ ถ้ามันพังก็กั้นใหม่ถ้าไม่พังก็ปล่อยมันอย่างนี้ จะไม่ให้มันขึ้นไปเขาฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าเลยจากเขาฝั่งนี้ไปนู่นเนี่ยก็จะมีที่การเกษตรชาวบ้านนะครับ แล้วก็ไม่มีหญ้าให้กินด้วยเขาลูกนี้เป็นป่าล้วนๆ ก็ให้มันมาลงมากินน้ำถึงแค่ตรงนี้แล้วก็ กั้นไว้ไม่ให้ไปละ พอมันกินน้ำเสร็จนะครับมันก็กลับทางเดิมเลย เนี่ย ขึ้นอย่างนี้ไปนู่นเลย กั้นน้ำเป็น บ่อเป็นบ่อเล็กๆแบบนี้ให้มันได้กิน แบบนี้เนี่ยถ้าวัวไม่หิวน้ำจริงเนี่ย มันไม่ลงมาเด็ดขาดเนี่ย ลองรอยตีนวัว เก่าๆ เก่าใหม่มีหมด นี่ กินน้ำตามแถวนี้เลย พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บอ่ะ มันจะเป็นพวกหินอะไรนี้เยอะนะครับ แล้วก็ข้างบนนั้นอ่ะมันจะเป็น ชั้นชั้นหนึ่งทำให้ วัวเนี่ยไม่ไปละวัวก็จะมากินน้ำถึงแค่ตรงนี้ แล้วบางตัวเนี่ยก็ขึ้นจากตรงนี้ไปเลยนี่ ขึ้นจากนี้ไปนู่นเลย ก็เห็นแล้วนะครับว่าวัวเนี่ย กินน้ำยังไง มากินน้ำที่ไหน ก็คือในห้วยมีลำธารเล็กๆมันก็เดินลงมากินกินเสร็จก็ขึ้นไปต่อ ก็พักกินลูกชิ้นก่อน ตรงผมจอดรถมานี่ประมาณ9นาที ถ้าตรง ที่ม้าอยู่อ่ะ ตรงสันเขานั้นเลยอ่ะ ก็บวกไปประมาณ10นาทีก็น่าจะประมาณ20นาทีนะครับลงมาถึงนี่ แต่ถ้าขึ้นไปบน บ้านนะครับ บ้านเฝ้าวัวเฝ้าเสือนั้นก็น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับลงมาถึงนี่ ตรงห้างเสืออยู่ข้างล่างนู้นถ้ามานี่ก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ค่อยถึงอาจจะสักประมาณ20กว่านาทีประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วกัน กว่าจะลงมาถึงนี่เนื่องจากว่า มันค่อนข้างไกลแล้วก็ ชันด้วยนะครับ อากาศเย็นร่มรื่นดีมาก ในป่าแบบนี้ มีน้ำด้วยชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเลย ถ้าหน้าร้อนอ่ะ เรามานอนกลางวันในห้วยแบบนี้โอ้โหโคตรสบายนะครับบอกเลย แต่ถ้าหน้าหนาวแบบนี้ก็จะหนาวๆหน่อย โอ้ย โอ้เย็นสดชื่นมาก ไม่ใช่เย็นธรรมดาเย็นเย็น ก็โอเคนะครับ พาทุกคนมาดูไอ้ น้ำที่วัวกินเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะ ขึ้นเขาไปที่เดิมเลย ขึ้นเขายาวๆต่อไป <laughs> ตอนมา9นาที ตอนกลับน่าจะสัก15นาทีนะครับคิดว่า จะช้ากว่าประมาณ เท่าครึ่งนะครับ นานกว่าเท่าครึ่ง หรือว่าถ้าแบบพักด้วยก็อาจจะ2เท่านะครับมาประมาณ9นาที10นาทีขึ้นไปถึงที่รถอาจจะสัก20นาทีนะครับประมาณนี้เผื่อไว้ เพราะว่ามันขึ้นนะครับนี่ ขึ้นเรื่อยๆไปจน บนเขานู่นเลย สูงอยู่นะ ป่าโคตรร่มรื่นเลย ทุกคนก็เห็นเส้นทาง ตอนมาละ ขากลับก็จะถ่ายแค่ บางช่วงบางตอนก็พอละ เพราะว่านานเกินก็ ไม่มีอะไร เป็นแค่เส้นทางเฉยๆ ระหว่างทางวิวก็สวยดีนะเนี่ย ก็ขึ้นมาแป๊บหนึ่ง ก็จะเห็นนี่สันเขาสันหนึ่งละ นี่แนวสันเขาก็คือนี่ ที่เราเห็นพวกท้องฟ้าอะไรนั้นแนวท้องฟ้าตรงนั้น ซึ่งทางนี้ก็ไปนี่แล้วก็ โค้ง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 ขึ้นไปตรง สันเขาลูกนี้ก็คือ ที่ผมจอดรถไว้ข้างบนนี้นะครับ โค้งนี้ไปนี่แล้วก็ขึ้นไปหน่อยหนึ่งที่จอดรถแล้วก็ อธิบาย อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ส่วนในห้วยแรกที่เมื่อกี้บอกก็คือนี่ข้างล่างนี้ ยาวไปข้างบนนู่นเลย มาถึงแล้วสันเขา ที่เมื่อกี้เห็นแวบๆฝั่งนู้นเลยมองมา แวบๆขึ้นไปบน รถมอเตอร์ไซค์ ต้นค้อเยอะอยู่เหมือนกัน ไม่เยอะมากแต่ก็ เยอะประมาณนึงนี่ พวกที่สูงสูง สูงกว่าต้นไม้ทุกต้นนั่นคือต้นค้อ ต้นนั้นนี่โคตรโดดเด่นเลยนั่นนะ ขึ้นแค่นี้ก็เหนื่อย ส่วนในห้างเฝ้าเสือเนี่ยจะอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนี้ ตรงเนินเขานี่ หมาสองตัวอยู่บนสันเขานู้น ส่วนในบ้านเฝ้าวัว อยู่บนนู้นข้ามไอ้เนินเขาตรงนี้ไป ส่วน ไอ้บ้านร้าง เดินนี่ไปไกลเลยแล้วก็ข้ามเขาไป ถ้าหน้าฝนอะลำบากนะครับต้องเดินอย่างเดียว ถ้าหน้าแล้งเนี่ยผมเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเกือบทุกที่ ยกเว้นบางที่ที่มันโหดเกินแค่นั้นเอง โดดเด่นมากต้นเคาะ ถึงที่จอดรถเป็นที่เรียบร้อย ก็จะขับตามเส้นทางเดิมนี่เลย ไม่มีทางแต่ผมไปได้ นู่น ห้างเสืออยู่นู่น เสือก็จะอยู่ในป่า ก็โอเค ขับรถขึ้นบนเขาก่อน เส้นทางแคบๆซิกแซกซิกแซกแบบนี้ทำให้ผมเนี่ย ไม่สามารถถือโทรศัพท์ถ่ายให้ทุกคนดูได้นะครับ ก็จะถ่ายเส้นทางนิดหนึ่งแค่นั้นเอง โอเคไปต่อ ใกล้จะถึงบ้านแล้วบ้านอยู่แค่ตรงนั้น แต่ว่ามาตกตรงนี้ซะก่อน ก็ไม่เป็นไรรถเบายกได้อยู่ เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยววุบวุบกลุ่มตรงนี้เลยดีนะ ยังไม่สไลด์ลงข้างล่างไม่งั้นนี่แย่แน่ละ โดยทางแบบนี้อ่ะ ที่จริงอ่ะเดินมายังไวกว่าขี่รถอีกนะครับ นี่ ก็มาถึงนี่อย่างปลอดภัยแล้วนี่ บ้านอยู่นี่แล้วก็ขับเมื่อกี้ผมก็ขับรถไป ถึงตรงนี้ เลยแล้วก็จอดรถไว้นี่แล้วก็เดินนี่ไปข้างล่างหน่อย ก็จะไปลงฝั่งนู้นเลยแล้วก็มีห้วยเล็กๆแล้วก็จะ ไปอีกสันหนึ่งแล้วก็ ที่วัวกินน้ำก็คือเนี่ยภูเขาลูกเนี้ยแล้วก็ข้างล่างห้วยนั้นเนี่ยจะมีห้วยอยู่ ตรงนี้ข้างล่างแต่อยู่ลึกหน่อยนะไม่ใช่ตรงที่เราเห็นนั้น ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเดินจากตรงนี้ไปอะประมาณ20 นาที ถ้าเดินจากไอ้บนบ้านบนนู้นลงมานี่แล้วก็ไปครึ่งชั่วโมง ก็โอเคเดี๋ยวก็จะขึ้นไปข้างบนนู้นว่าม้ายังอยู่หรือเปล่า ส่วนวัวเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียง กระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งอยู่ข้างล่างห้างเสือนะครับห้างเสือแล้วก็ข้างล่างหน่อยหนึ่ง ก็ขึ้นมาถึงจุดเริ่มต้นเมื่อกี้นู้นละม้าก็ยังหลบแดดอยู่ที่เดิมอยู่เลย ไปหลบแดดอยู่ใต้กอไผ่นะครับ ตรงนั้นมันจะมีร่มไผ่อยู่ มันก็หลบแดดร้อนๆแต่ไม่ร้อนนะ ถ้าอยู่ในแดดแป๊บนึงอาจจะร้อน แต่ว่า ถ้าเราอยู่ในที่ร่มอากาศมันเย็นเนี่ยแห้งๆแบบนี้ แต่ว่ามันเย็นมากเลย ก็โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้พาไปดูว่าวัวกินน้ำที่ไหน แค่นั้นเอง ไปละ สวัสดีครับ